หารเขา
นะ สวัสดี สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ เราอยู่ที่ไหนครับผม เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่ รสนิยมครับผม
รสนิยมอำนาจเจริญนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ เราไม่มีตังค์เราไม่มีตังค์เราจะเข้าโซนกาแฟกันนะฮะ เรามาดูกัน เข้ามาครับ มีคาปูชิโน่ไหมครับ
มีค่ะ
เอาแก้วละกี่บาทครับผม
ตามราคาเลยค่ะ
ตามราคา
เอาเอาดื่มหรือปั่นคะ
เอาปั่นครับผม
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า เอาวะ เอาคาปูชิโน่ปั่นสองแก้วครับผม ข้างหน่อยเนาะ นั่งใส่
ตรงนี้นะครับ
ข้างในข้างใน ข้างในดีกว่า พรากพราก
ตรงนี้เลย
มา โอเค ครับผมเราอยู่ที่รสนิยม คาปูชิโน่ปั่นแก้วละ แก้วละสี่สิบห้าบาท เราสั่งไปแล้วสองแก้ว นะครับ ก็ ถือว่าแพงไหม ถือว่าแพงไหมต้องพูดเบาๆนะฮะต้องต้องต้องเราต้องพูดเบาๆฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขาว่าเราด่าเขา คือคือสี่สิบห้าบาท แถวบ้านกูเรียกเรียกว่าแพงฮะ <laughs> จนฮะจน ก็มากับนี่ครับผม หวัดดีดิหวัดดีดิ
สวัสดีครับ
พี่ก้องครับผม
ก้องกี้ครับผม
ก้องกี้นะ อ่ะสั่งกาแฟแล้วครับผม ครับผม อาหารเฮียเลยวะกูไม่มีตังค์สัตว์ <laughs> โอเคครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ บ๊ายบายดิ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย